ล็อคมงนะคะให้คนเกาหลีหรือเปล่านะคะ งานนี้ค่ะบลิงเนี่ยมีแอบมีเคืองนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะลิซ่าค่ะ วันนี้เธอออร่ากระจายมากๆเลยนะคะ เธอมีการโชว์สเต็ปค่ะบนเวทีอินกิกาโยได้อย่างยอดเยี่ยมอีกเช่นเคยนะคะ เธอค่ะมาในลุคนี้นะคะ เป็นสาวชุดแดงค่ะ มัดแกละสองข้างค่ะ มีการวาดตานะคะมาอย่างโฉบเฉี่ยวค่ะ แต่น่าเสียดายทีเดียวนะคะ ที่วันนี้ค่ะคะแนนนะคะ บางอย่างเนี่ยน้อยไปหน่อยนะ เลยทำให้พลาดค่ะ ได้ถ้วยที่สองไปแทนนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าค่ะ เอาใหม่นะคะ สู้ๆค่ะลิซ่า ซึ่งดูจากตรงนี้นะคะ จริงๆเธอก็ทำคะแนนได้ดีในหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าคะแนนอัลบั้มค่ะ ก็ได้พันนะคะ เต็มคะแนนค่ะ รวมไปถึงนะคะ คะแนน เอส เอ็น เอส เนี่ยจาก เอ็ม วี ค่ะ ก็ได้เต็ม สามพัน นะคะ ส่วน Live Vote นะคะ ก็ได้เต็ม ห้าร้อย นะคะ จะมีที่น้อยไปหน่อยค่ะ ที่ทำให้พลาดนะคะ ก็เพราะว่าคะแนนดิจิตอลค่ะ ได้น้อยมากๆจริงๆค่ะ ได้ไป สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนนะคะ ส่วน Pre-Vote กับ Broadcast เนี่ยก็ได้เป็นศูนย์นะคะ ซึ่งรายการของเขาเนี่ยเขาให้คะแนนดิจิตอลเนี่ยสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากนะคะคนของฝั่งเกาหลีเขาด้วยนะคะ คือที่มาจากพวกแอป Melon พวก Genie นะคะ จากยอดดาวน์โหลด ยอดคนฟังในเกาหลีซะเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ ก็ซึ่งดูจากตรงนี้นะคะ ลิซ่าค่ะก็ทำเต็มที่แล้วจริงๆนะคะ น้องได้อันดับที่สองนะคะ ด้วยคะแนน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ คงจะต้องยอมให้กับพ่อหนุ่มลีมูจินนะคะ จาก Traffic Light ของเขาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าค่ะ มีลุ้นต่ออย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็มาเอาใจช่วยน้องลิซ่ากันต่อไปนะคะ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ ยังมีรายการ M Countdown ต่อนะคะ ก็เป็นรายการต่อไปค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะ สามารถค่ะไปช่วยน้องโหวตได้นะ ใน เอ่อ M-Wave หรือไม่ก็ Who's Fan นะคะ ใครที่ถนัดการโหวตนะ หรือว่าสะดวกที่จะโหวตให้กับน้องนะ ก็แนะนำค่ะไปช่วยน้องเนาะจะได้มีคะแนนตรงนี้ขึ้นมานะคะอ่ะ แอดก็เอาลุคล่าสุดนะคะ สวยๆของน้องลิซ่ามาฝากด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า